สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบทั้งหลายครับ มาพ้อผมอีกแล้วครับ ช่อง Pol silver channel ครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มีเมนูหยังล่ะมื้อนี้
ตำข้าวปุ้นใส่หอยแครงพี่น้อง ตำข้าวปุ้นใส่หอยแครง มาเด้อ สุคู่สุคน แซ่บๆ นำกัน ผักกะหลายอยู่ มาเป็นสวนคือเก่า
อ๋อ หอยแครงครับ
ผักสลัด ตำหอยแครง ตำข้าวปุ้นใส่หอยแครง มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน
หน่วยใหญ่เลยครับ
ลุย
ๆ มาครับ มากินนำกันครับพ่อพี่น้อง มาครับ มากินนำกันครับ
มาแซ่บๆ นำกันเด้อ ข้าวปุ้น อนุญาตใช้มือเด้อมื้อนี้ ตำใส่มะกอกพี่น้อง ข้าวปุ้น
เออ หอยแครง
เปรี้ยวๆ รอบบ่าย รอบบ่ายเด้อพี่น้อง ดูมือจานมา ต้องเอาดอกจาน มือหนึ่งห้อง
อย่างนั้นหมด บาดนี้
พักห้องก่อน นี่เด้ ข้าวปุ้น
แซ่บอยู่พี่น้อง
รอบบ่ายต้องเปรี้ยวๆ แก้ง่วง
หอยแครงข้างล่างพี่น้อง
หอยแครงมันอยู่ในตมหาโลด
โอ้ หน่วยใหญ่พี่น้อง
ข้าวปุ้นก็ได้
แกงเนี่ย มือเลยบ่
ผักก็มาเป็นสวนคือเก่าล่ะ ผักบั่ว ผักหอมป้อม มาพี่น้องแก้ง่วง มือนี่หลายหยุมโลด
ตำหอยแครงใส่บักกอกพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่า ที่โต พี่น้อง
ผักหอมป้อมถืกช่วงนี้
ตัดเลย ตัดเลย
คำใหญ่ๆ โลด
หอยแครงข้างล่าง พี่น้องเอ้ย นี่ใหญ่นี่ บุกเลย กินสองคนพี่น้องมื้อ
ต้นหอมอยู่ สองคนมาเนี่ย ทีมงานหายหมด กินกับมะกอก คุณพันก่อน
โอ้ หอยตัวใหญ่เลย ผักลาวใส่พี่น้องเนี่ย
สดรส
ดูดเลยบ่
ว่างดีแล้วล่ะ ดูดมาโลด
เงา มันบอกเอฟเลย มันกับขนมจีนบานคัก
ใส่มะกอก
แซ่บคือเก่า
ตำใส่มะกอก สุดยอด หวานๆ มะกอก มะกอกมาจากบ้านเฮา แก้ง่วง แก้ง่วงรอบบ่ายพี่น้อง เราว่าบ่เผ็ด เผ็ดอยู่เด้อ เฮ็ดเผ็ดจักหน่อยอยู่มื้อนี้ ผักบัว เราใส่โลด นี่ออกหวานๆ พี่น้อง ตำใส่มะกอก ถั่วแก้เผ็ด ถั่วก็มีแก้เผ็ด
ตำคนเดียวผักสดๆ เนาะ
กินกับอะไร ผักหอมป้อมเข้ากัน หอย ใช้มือหยุมเลยบัดนี้ ใช้มือหยุม มะกอกก่อน มะกอก
หน่วยยังใหญ่พี่น้องหอย
ซดน้ำ น้ำตำมะกอกมันจั่งหวานกับหอย
เอาผักลงคนมัน
ล่ะ
เหลือหน่วยเดียวเอาไหม
เหลือหน่วยเดียว หน่วยเกรงใจบ่ หน่วยเกรงใจกัน
พ่อพี่น้องครับ หมดท่าละครับบัดนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สู่ผู้สู่คน
ครับ
มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง Pol silver channel ไปก่อนเด้อพี่น้อง
ครับ
สู่คู่สู่คน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ